ก็สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้ผมได้พระคงกุเก่ามานะครับ1องค์เนาะ วันนี้มาแนะนำนะครับวิธีดูตำหนิคร่าวๆนะครับในพระคงลำพูนนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราหยิบมาเนาะดูพิมพ์ทรงนะครับให้ ถูกต้องนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันนี้มาดูเลข7นะครับ เลข7ในพระคงเนาะ ก็เลข7นะครับ ก็จะอยู่บริเวณนิ้วมือตรงนี้นะครับ บริเวณนิ้วมือที่ชนกับท่อนแขนตรงนี้นะครับ จะเป็นลักษณะเหมือนเลข7อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงกล้องให้ดูคร่าวๆเนาะ นี่ครับ จะเป็นเลข7คมๆเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็น พิมพ์ทรงของพระคงนะครับ สาระสำคัญของเลข7ที่นิ้วมือนะครับ1เลยนะครับ 1ไม่ชนนะครับ นิ้วตรงนี้ไม่ชนแขนนะครับ ชนก็เก๊ห่างไปก็เก๊นะครับ ก็เขาจะมีระยะประมาณนี้นะครับ นะครับ ก็ระยะของเลข7ก็จะอยู่ประมาณนี้เนาะ อย่างที่ผมบอกว่าถ้าชนก็ เก๊นะครับ ถ้าห่างไปก็เก๊ แต่อาจจะไม่ใช่ทุกองค์นะครับ ก็ต้องดูว่า สภาพขององค์นั้นเป็นยังไง ถ้าโดนนิ้วมือกดบีบเข้าไปอย่างเงี้ยก็ชน ก็เราก็อ่านสภาพพระใน เป็นองค์เป็นองค์ไปนะครับสำหรับ พระที่ ตึงๆเงี้ยกดตึงๆเงี้ยจะต้องเป็นลักษณะอย่างนี้เลยนะครับเนาะ อันนี้เป็นตำหนิเลข7นะครับ ก็คือว่ามีสาระประมาณนี้2นะครับ เรามาดูด้านข้างนะครับเนาะด้านข้าง เวลาเราลืมเอากล้องไปเนี่ยหรือว่าเราดูคร่าวๆเนี่ย พระคงลำพูนเนี่ยมักในฐานนะครับ สมมติว่านี้เป็น1นะครับ อันนี้เป็น2ในฐานชั้นที่2เนี่ยจะมีเส้นแตกคมๆอย่างเงี้ย เป็นเส้นเรียวๆเนาะ เดี๋ยวผมลงกล้องให้ดูนะครับ เนี่ยครับ เป็นเส้นแตกคมๆเนี่ย อันนี้ก็เป็นเวลาเราหยิบมาเราดูคร่าวๆมีเลข7แตกคมๆอย่างเงี้ยนะครับเนาะ นี่นะครับ จุดที่3ถ้าอยากให้ดูเนาะเวลาเราหยิบพระคงขึ้นมาเนี่ยซึ่งของเก๊ ของเก๊ทำได้ไม่ดีนะครับของเก๊ ทำได้ไม่เหมือนหรือว่าไม่ค่อยทำประมาณนั้น ก็คือเวลาเราหยิบพระเนี่ยแล้วก็พลิกขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ นี่ เรามาดูบริเวณนี้ นะครับ บริเวณเส้นคออย่างเงี้ยเส้นคออย่างเงี้ย เราเรียกในที่นี้เราเรียกเป็นซุ้มเส้นคอก็แล้วกันนะครับเนาะลักษณะของเส้นคอเนี่ยก็จะออกจากตรงด้านหลังเนี่ยแผ่นหลังโพเนี่ยอ้อมมาเป็นครึ่งวงกลมครับเป็นลักษณะครึ่งวงกลมเนาะ ดังที่เราดูตำหนิตรงนี้อาจจะเป็น เส้นที่2อาจจะมีครึ่งเส้นอย่างเงี้ย ก็คือตำหนิที่เราบางคนบางท่านที่มีความรู้อาจจะมีสาระสำคัญที่ผมอยากจะบอกก็คือ วงกลมอย่างเงี้ยที่เส้นเนี้ยจะเป็นครึ่งวงกลมมันจะเป็นลักษณะวงกลมแล้วก็ตัดครึ่งของเก๊เขาจะทำอย่างเงี้ย เป็นเส้นตรงปาดปาดอย่างเงี้ย ปาดจะไม่ค่อยเป็นครึ่งวงกลมอย่างเงี้ยเวลาเราพลิกมานะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นจุดที่3นะครับให้ดูพิมพ์ทรงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับก็แนะนำนะครับเนาะประมาณ3จุดนี้นะครับเวลาเราหยิบพระคงขึ้นมาเนาะ นี่ ก็เป็นพระคงกุเก่านะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่ชอบนะครับสนใจองค์นี้ก็ ทักโทรมาคุยกับผมได้นะครับก็เป็นพระคงกุเก่าเนาะ สภาพน่ารักนะครับเนื้อหาล่ำนะเนาะ นี่สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับ